สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่อง 18 มงกุฎสะดุดเลิฟ ละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่นำเอาความโบ๊ะบ๊ะเฮฮาจัดเต็มครบเครื่อง ผลงานของผู้จัดไฟแรง คุณต่ายณัฐพล จากค่าย มอนทัสเอนเตอร์เทนเมนต์ที่ได้พระเอกเจ้าพ่อละครเย็นอย่างเพ็ชร ฐกฤตมาประกบคู่กับนางเอกสาวอารมณ์ดีแจ็คกี้ ชาเคอลีน เสริมทัพด้วย จูเนียร์ กาจบัณฑิต และซีน ภัสธรากรณ์ เป็นเรื่องราวของ 18 มงกุฎสาวที่ต้องกลายมาเป็นนักร้องลูกทุ่ง งานนี้ถ้าจะยุ่งมากกว่ารุ่ง กับเรื่องราวความป่วนเบอร์ 10 ของสะอิ้งหรืออุงอิง ที่ถูกสมปอง พ่อเลี้ยงใจโฉดจับเธอไปขายใช้หนี้ให้กับเฮียเล็ก เจ้าของบ่อนพนัน เธอจึงหนีเข้ากรุงเทพเพื่อตามหาพ่อที่ไม่เคยพบหน้า แต่โชคชะตาก็นำพาให้เธอได้รู้จัก และได้รับความช่วยเหลือในการเดินทางจากเป้ ชายหนุ่มผู้แสนดี ก่อนที่ทั้งคู่จะแยกจากกันสะอิ้งยังไม่รู้ความจริงว่าเป้เป็นเจ้าของเพจเจาะเหลี่ยมโกง เพจที่คอยจัดการกับมิจฉาชีพทั่วเมืองไทย จนเขาได้รับฉายาว่า มือปราบมิจฉาชีพสะอิ้งตัดสินใจจะเข้ากรุงเทพ แต่ด้วยเวลาที่ดึกดื่นแล้ว เธอเลยมานั่งรอเวลาที่หน้าร้านสะดวกซื้อสะอิ้งเหนื่อยทั้งกายและใจ ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะต้องมาทำแบบนี้เพื่อเอาตัวรอด จึงร้องไห้ออกมาอย่างคับแค้นใจ เป้ที่กำลังจะขับรถเข้ากรุงเทพ แวะมาซื้อกาแฟ เห็นสะอิ้งก็จำได้ ยิ่งเห็นเธอร้องไห้ก็ยิ่งเป็นห่วง จึงรีบเข้ามาถามสะอิ้งระแวงไม่ไว้ใจเป้ แต่เมื่อเธอรู้ว่าเขาจะเข้ากรุงเทพ จึงบีบน้ำตาโกหก ว่าเธอกำลังจะไปกรุงเทพเพื่อเยี่ยมแม่ที่ป่วย อยากจะขอติดรถไปด้วย เพราะไม่มีเงิน เป้ตอบรับอย่างเต็มใจ ระหว่างทางเป้ชวนคุยสะอิ้งโกหกว่าชื่ออุงอิง แต่งเรื่องว่าแม่ของเธอป่วยหนัก ต้องใช้เงินก้อนรักษา แต่ตอนนี้เธอไม่มีเงินเลย เป้สงสารจึงเอ่ยปากให้เธอยืมเงินก้อนหนึ่งสะอิงถามว่าเป้ต้องการอะไรจากเธอ พอคิดว่าเป้คงจะคิดไม่ซื่อจึงเสนอเงินให้ แต่เป้กลับบอกว่าเขาแค่อยากช่วย ไม่ได้หวังอะไรทั้งนั้น ก่อนที่จะยื่นเงินที่มีติดตัวให้กับสะอิ้งแล้วบอกว่าจะพาสะอิ้งไปส่งที่โรงพยาบาล จะได้เยี่ยมแม่ของเธอด้วย เธอจึงหนีพ่อเลี้ยงเข้ากรุงเทพได้สำเร็จ ระหว่างใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพสะอิ้งได้พบกับนกน้อย แม่ค้าหน้าใสสู้ชีวิต ทั้งคู่สนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว และนกน้อยนี่เองที่เป็นผู้นำพาให้จิระ ทนายหนุ่มหน้าหยก ลูกพี่ลูกน้องของเป้ ให้ได้มาพบกับสะอิ้ง ผู้หญิงที่เป้ตามหา เป้กับสะอิ้งจึงได้กลับมาพบกันอีกครั้ง แต่แล้วบาปกรรมที่สะอิ้งเคยหลอกคนอื่น ก็ย้อนกลับเข้าสู่ตัวเธอ เมื่อนกน้อยต้องการหาเงินไปใช้หนี้พนันบอลให้กับน้องชายอย่างสิงโต เธอจึงยอมขายสะอิ้งให้กับเสียอาและเจอ้อ สองผัวเมียใจซาม ลูกน้องของเฮียเล็ก ที่คอยตามล่าตัวสะอิ้งไปคืนให้กับเจ้านาย สะอิ้งโดนเฮียเล็กรวบตัว สะอิ้งไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท เธอหาทางหนีออกมาโดยการกระโดดขึ้นท้ายรถของเสี่ยอู๊ดที่กำลังจะขับรถออกจากปั๊มพอดี เสี่ยอู๊ดตกใจมาก เมื่อสะอิ้งตบกระจกให้รู้ว่าเธออยู่ท้ายรถ เสี่ยอู๊ดเมื่อเห็นสะอิ้งเป็นสาวสวยก็ทำกระริมกระเรียใส่ สะอิ้งตัดสินใจใช้มารยาหญิง ออดอ้อนขอความช่วยเหลือจากเสี่ยอู๊ดว่าเธอหนีออกจากบ้านมา คืนนี้ไม่รู้จะนอนที่ไหน ก่อนจะส่งสายตาหวานเป็นสัญญาณเชิญชวน เสี่ยอู๊ดตกหลุมพราง พาสะอิ้งไปเปิดห้อง และโกหกว่าเธอชื่ออุงอิง สะอิ้งหาทางหลอกมอมเหล้าเสี่ยอู๊ดจนหลับไป แล้วรูดทรัพย์ เอาเงินทองข้าวของไปจนหมด แถมที่แสบกว่านั้นก็คือสะอิ้งยังเอากุญแจรถไปโยนทิ้ง และถอดเอาเสื้อผ้าเสี่ยอู๊ดไปด้วย เหลือไว้แค่กางเกงในติดตัว สะอิ้งในตอนนี้ เธอรู้สึกว่าผู้ชายไว้ใจไม่ได้สักคน สะอิ้งใช้ชีวิตเอาตัวรอดด้วยการเป็นแม่ค้าออนไลน์ และแม่ค้าตามตลาดนัด มีกิมมิคให้ตัวเองด้วยการไลฟ์สดแบบใหม่แบบสับ และการขายแบบทันสมัย เธอร้องไปขายไปจนถูกแชร์คลิปกลายเป็นคนดัง จนต่อมาเปรู้เบาะแสว่าคนที่น่าจะรู้จักกับพ่อของสะอิ้งก็คือวิจักร อดีตนักร้องและเจ้าของค่ายเพลงชื่อดัง สะอิ้งจึงหาทางไปสืบความจริง เรื่องพ่อจากวิจักรจนจับพลัดจับผลูได้เป็นศิลปินคนใหม่ของค่ายนี้ และเพลงของเธอยังได้ยอดไลค์เกิน1 ล้าน ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง สะอิ้งจึงกลายเป็นนักร้องชื่อดังเพียงชั่วข้ามคืน แต่ชีวิตของเธอก็ไม่ราบรื่น เมื่อความดังทำให้บรรดาศัตรูของเธออย่างเสี่ยอาและเจอ้อตามมาเช็คบิล ไหนจะเหยื่อที่เคยถูกเธอหลอกสมัยเป็น 18 มงกุฎ และหนึ่งในนั้นก็คือเสี่ยอู๊ดพ่อแท้ๆของเป้ มาร่วมลุ้นกันได้ว่าสุดท้ายแล้วสะอิ้งจะรอดจะร่วง หรือมงมิดสอนอกันแน่ ติดตามชมกันได้ในละครเรื่อง 18 มงกุฎสะดุดเลิฟ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 19 นาฬิกา ออกอากาศตอนแรก วันจันทร์ที่ 23 มกราคมค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้ Kwang ด้วยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร เราติดตามรับชมกันได้เลย